ploikae ontour ร่วมปล่อยแก่โดยทาเคชิหมึกเบรกแตกอร่อยกรุบกรอบเคี้ยวเพลินอู่วิภาวดีท่าพระเซอร์วิสโดยคุณสิทธิโชคสุมณีงามผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายอัพอัพรับตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ หก สาม หก สอง หก สี่ สี่ ห้า ห้า สะอาดสะดวกสบายฟินฟินริมน้ำแม่กลองณนันทชาติริเวอร์วิวรีสอร์ทอำเภอเมืองสมุทรสงครามโทร ศูนย์ เก้า สาม หก สอง สี่ หก หก สี่ สี่ บ้านพักคูติคาเฟ่พระเครื่องหนึ่งเดียวในเมืองแม่กลองข้าวร้อนแกงอร่อยเครื่องดื่มชื่นใจทุกแก้วปิดทุกวันจันทร์อังคารโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด เจ็ด แปด สอง สี่ ห้า My Dear Restaurant คาราโอเกะพุทธมณฑลสายห้าบริการอาหารและเครื่องดื่มนั่งฟังเพลงหรือจะขึ้นร้องเพลงด้วยก็ได้โทร ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก เก้า สี่ สี่ และ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก แปด เจ็ด แปด
สวัสดีครับ
ครับ ครับผม
พวกเรา
ปล่อยแก
ออนทัว
ออนทัวร์
ร์
วันนี้เรามาอยู่ที่เขาเรียกซอยอะไรวะ
ซอยเพชรเกษมสี่สิบแปด
อ่า
หรือหรือที่ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าซอย
ใช่
วัดจันทร์ประดิษฐาราม
น่าซอยเนี้ยเป็นซอยที่มีประชากร
ประชาชน
ประชาชน
ประชาชนนี่แหละอาศัยอยู่เยอะ
เยอะเพราะว่ามีหลายชุมชน
นะครับเพราะว่าหลายชุมชน
ไม่เอามีชุมชนหลายชุมชน
ชุมชนหลายชุมชนมากครับ
แล้วว่าตอนเนี้ยไปไหนมาไหนก็ต้องโอ้โหนี่น่าเป็นห่วงที่สุดเลย
คืออะไรครับ
อ่าห่วงอะไร
ของเพลงหน้ากระแดงหน้ากระแดง
เฮ้ยพอพอไม่ต้องร้องเยอะ
ซื้อกับ
เขาเขาเรียกเศรษฐกิจ
เออเศรษฐกิจอย่างนี้
อ่าเศรษฐกิจมันตกสะเก็ด
สรุปแล้วใครเป็นนายกก็เหนื่อยหน่อยเนาะใครเป็นก็แล้วแต่ก็ต้อง
อืม ใช่
ใครเป็นก็เศรษฐกิจก็ยังอย่างนี้อยู่
ลำบากเรื่องนี้แค่ น้ำมัน
นะ
อันดับแรกเลยน้ำมันแพง
น้ำมัน แพง
ใช่
น้ำมันก็แพงนี่เนี่ยค่าครองชีพนะค่าครองชีพก็ เงินเงินครองก็หายาก
หายาก
อ่า
ค่าครองชีพก็ถูก
ถูก
น้ำมันก็แพง
อ่า
ค่าน้ำแพงค่าไฟแพง
ครับ
ขนาดไปตลาดหมูก็แพงไข่
แพง
ครับ
ก็แพง
แพง
อ่า
ผักก็แพง
แพง
อืม
อ่ากะหรี่ก็แพง
อืมเฮ้ย
แต่ก่อนซื้อตัวละห้าบาทเดี๋ยวนี้สิบบาทแล้ว
กะหรี่พับ
อ๋อตกใจเลย
อืม
ผมมาตกใจก่อนคุณ
เออกะหรี่แพง
สองตกเลยอ่ะ
สองตกเฮ้ยแต่ว่ามันเขาบอกในซอยเนี่ยเขาบอกมีก๋วยเตี๋ยวถูก
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวถูก
ก๋วยเตี๋ยว
เออเขาบอกมีก๋วยเตี๋ยวถูก
นี่นี่นี่ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวผมนี่สายมูเลยนะ
หมูเกี่ยวอะไรก๋วยเตี๋ยว
ผมมาพวกเส้น
ฮะ
ฮะ
ผมชอบพวกเส้นเนี่ยผมชอบ
ที่เป็นเส้นเช่น
หน้าพวกหน้าศาลเจ้า
อ่า
อ่าเส้นมีเส้นใหญ่เส้นเล็กไม่ใช่
ไง อ๋อไม่ใช่ นั่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนละ
นั่นเป็นก๋วยเตี๋ยวนึกว่าพวกเครื่องเส้น
ไม่ใช่อันนั้น
ไม่นี่แหละเขาเรียกก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เวลา
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเป็นเด็กๆชอบอยากกินก๋วยเตี๋ยวเออเด็กๆ
อือก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวนี้วันนั้นไปกินชามเท่าไหร่ห้าสิบเงี้ย
แล้วเดี๋ยวนี้ฮะถูกหลักๆแล้วห้าสิบหกสิบอยู่แล้ว
เออ
แต่เขาบอกในซอยวะเนี่ยในซอยเพชรเกษมเท่าไหร่นะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดหรือซอยวัดจันทร์
ครับ
เขาบอกว่าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านอะไรวะเจ๊เหมียว
เจ๊แมว
เจ๊แมวไงเอาแมวมาร้องไง
เมื่อกี้เพิ่งอย่างเมียว
เออก็นั่นแหละ
เจ๊แมว
เจ๊แมวเขาร้องเหมียวเหมียว
เดี๋ยว
ร้านเจ๊เหมียวเขาบอกว่าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊แมว
ก๋วยเตี๋ยว เอ้ย เจ๊แมวอะเจ๊แมว
เจ๊แมว
แมว
ขวัญใจคนจน
ที่อื่นเป็นไงห้าสิบมีแค่เนี้ย
อ่า
ห้าสิบ
แต่ว่าเขาบอกว่าที่เขาขายจานเท่าไหร่เขาบอกน่าจะประมาณสามสิบมั้ง
อืม
โอ้ถ้าสามสิบก็ถือว่าถูก
สามสิบ อ่าก็ถูกไงตอนนี้ดู
เศรษฐกิจ
ว่าเออเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไหนก๋วยเตี๋ยวอะไรเขาบอกว่าอยู่อยู่ใกล้ๆกับซอยชุมชนจันทรังสีหรือว่า
นี่อ่ะ ชุมชนจังหวัด
ก็นี่ไง
เพชรเกษมสี่สิบแปดแยกสิบห้า
เพชรเกษม อ่าเนี่ยชุมชนจันทรังสีเขาบอกอยู่ใกล้ๆตรงนี้แต่ยังไม่
เออ
เออ
เห็นเลย
เขาบอกเยื้อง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 
ยังไม่เห็นเลย
ลองไปดู
เยื้องๆเราก็ต้องมองเยื้อง
เนาะไปกิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าร้าน
ๆไป
เราไปกิน
เจ๊แมวขวัญใจคนจนเป็นยังไงไปไปตามไปดูกัน
ครับ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเขาบอกถูกถูกจริงหรือเปล่าไปดู
ไปดู เขาบอกไปดูปริมาณกันด้วย
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
ผมบอกเลยร้านเจ๊แมวขวัญใจคนคนจนนี่นะ
ครับ
เออ
นี่เมนูใหม่เขา
เมนูอะไร
อะไร
หมูหมูเด้งน้ำซุป
นี่คุณทศพล
อ๋อ
คุณเป็นลูกค้าประจำที่นี่คุณอยู่ซอยนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวบอกก่อนนะท่านที่ชมอยู่พอดีคุณอ่าทศพลเชิญยิ้มอยู่ในซอยนี้
ครับ
แล้วก็บังเอิญเข้ามากินประจำเขาเลยรู้แล้วก็เลยเออเขาเป็นคนโทรบอกพวกผมบอกในเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวถูกแล้วก็อร่อยด้วยก็เลย
ใช่
ราคาถูก
มาดูเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าเนี่ยหมูเด้งเมนูพิเศษ
โหแผ่นใหญ่
เป็นน้ำซุปเนี่ย
นะครับแผ่นใหญ่
แผ่นเบิ่มเลย
แผ่นใหญ่หนา
แผ่นนี่เกือบเท่าฝ่ามือเห็นไหม
นี่นี่นี่ของผม
ใช่
อันเนี้ย
นี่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 เป็นไงหืม
อ่า เหมือนกันจะบอกบอกไปเลยบอกราคาได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยแค่สิบบาทเองนะครับ
ได้ ได้ จะบอกว่าแผ่นเนี่ยถ้าเกิดใครสั่งแห้งแล้วสั่งหมูเด้งเขาจะมาเป็นอยู่ในน้ำซุปมาแต่ถ้าเกิดใครสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วมีหมู
ใช่ใช่ หมูเด้งน้ำซุปเนี่ย
นะหมูเด้งเพิ่ม
เด้งเขาก็ใส่ในจานมานี่
นี่
แล้วก๋วยเตี๋ยวนี้
แผ่นใหญ่ๆ
ราคาจานเท่าไหร่เองสามสิบใช่ไหม
สามสิบ
สามสิบอ่ะ
สามสิบ
สามสิบ
อย่างสมมติบวกบวกหมูเด้งไปด้วยก็อีกสิบบาท
ก็ เป็นสี่สิบ
อ่า
เอ่อเจ๊แมวครับ เชิญเชิญนี้นะครับเจ๊แมวครับ
โอ้โห
นี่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 เจ้าของร้านเจ้าของร้านขวัญใจคนจน
เดี๋ยว ไม่
อ๋อ
มาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊แมว
แมว
เจ๊แมว
สะดวกนั่งคุยไหมอ่ะ
อ่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
นั่งคุยก่อน
เฮ้ย
นักรบโบราณ
แต่เป็นนักรบเลย
อืมอืมนี่เจ๊แมวขวัญใจคนจน
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
เยี่ยมเลยผมชอบ
ขาดเกี๊ยวกรอบนะคะเนี่ยทีเด็ดเลย
อ่ะ
อ๋อ
เอา
จริงปะเนี่ยเอาเอามามามา
กรอบกรอบ
เอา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 
แล้วรู้ว่าทีเด็ดมันไม่หยิบมา
อ่าค่ะ
อ๋อเกี๊ยวกรอบต้องกิน
เกี๊ยวกรอบ
อื
อืม
กับก๋วยเตี๋ยวกับอะไร
ม
อ่ะค่ะนั่งค่ะนั่งนั่ง
นั่งก่อนอยากอยากจะถามนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะถามนะไอ้เกี๊ยวกรอบนี่ถุงเท่าไหร่
ว่า
ถุงละห้าบาทค่ะ
ห้าบาทนะ
ใครทำอ่ะ
ห้าบาทนะหนึ่ง
ค่ะ
ใครทำ
อ๋อลูกชายทำค่ะ
อ๋อทำที่ร้าน
อ๋อมีลูกชายด้วยเหรอ
ค่ะ
เจ๊แมวขายขายมานานยัง
อ๋อ
กี่ปีครับ
ตั้งแต่ลูกชายสามขวบ
ตอนนี้ลูกชาย
ตอนนี้ลูกชาย
ตอนนี้ลูก
เท่าไหร่
อายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
โอ้โห
ยี่ห้าปี
อืมยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบสี่ใช่ยี่สิบ
ยี่ห้ายี่หกปี
อืม
อุ้ย
ขายตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวราคาเท่าไหร่นะจานเท่าไหร่ตอนนั้น
ขายสิบห้าบาท
อ่าตอนนั้นเนาะ
สิบห้าบาทขายตั้งแต่สิบห้าบาทแล้วก็มายี่สิบยี่ห้า
อืมแต่ก็ต้องห้าบาท
อืม
คือมันทนไอ้ไอ้เกี่ยวกับเรื่องพิษเศรษฐกิจไม่ไหวเราก็ต้องขึ้นไปตามไต่ไต่ขึ้นไปตามลำดับตามลำดับตามลำดับเพราะทุกอย่างมันขึ้นราคาหมดอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ของแพง
ขึ้นหมด
อืม
วัตถุดิบมันแพงเมื่อหนึ่งตุลาก็ขึ้นเส้นขึ้นโลละสองบาท
วัตถุดิบก็แพง
น่า
ขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
ใช่เมื่อหนึ่งหนึ่งตุลาที่ผ่านมา
เพิ่งขึ้นใช่ไหมอืม
ใช่ครับขึ้นขึ้นหลายรอบแล้ว
โอ้ดีใจด้วย
ขึ้นละ
<laughs> แล้ว
เจ๊
ดีใจทำไมเราเออ
ก็มาอีก <laughs> ก็ดีใจเหมือนกัน
มึงดิ
เจ๊บอกบอก
<laughs> น้ำตาจะไหล
อืม
บอกตรงๆเลยนะว่าเกี๊ยวของเจ๊กรอบมากเลยขนาดผมกัดไปฟันหักหมดเลย
ค่ะ
ไม่เกี่ยวแล้วมันหักจากบ้านแล้ว
กรอบเลย
แล้วก็ มีตอนเริ่มทำครั้งแรกอ่ะด้วยสาเหตุอะไรถึงอยากทำไข่
อ๋ออยากเป็นแม่ค้า
เออเป็นแม่ค้าจากแล้วแล้วเอาเอาสูตรมาจากไหน
อืม
อ๋อสูตรผีบอก
อืม
จริงป่ะเนี่ย นี่
ทำเอง
ไอ้ไอ้คำว่าสูตรผีบอกเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะหลายคนแล้วนะที่บอกสูตรผีบอกแล้วคนลูกค้าเยอะมาก
ทำเองคิดเองทำเอง
อืม คิดเองชิมเอง
ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆชิมไปเรื่อยๆ
อ่าปรุงไปเรื่อยๆโอ้ยี่สิบ
อืม
พัฒนาไปเรื่อย
อยู่ได้มายี่สิบกว่าปีไม่ธรรมดาแล้วและตามครอบครัวช่วยกัน
ๆค่ะสามคนพ่อแม่ลูก
ลูกใช่ไหมที่เป็นคนลวกคนเลยแล้วก็เจ๊แมว
ค่ะ ค่ะ ลูกเพิ่งจะเอามาฝึกประมาณได้ประมาณเกือบสองปี
อ๋อ
ลูกเพิ่งจะมาฝึก
แล้วแล้วแฟนแฟนชื่อ
อ๋อแฟนชื่อวิรัต
อ๋อที่
คุณหลอด
ค่ะ
เดิน
คุณหลอด
คุณหลอดคุณหลอด
อ๋ออ๋อที่ชื่อคุณหลอดที่เดินกี้
คุณหลอดเด็กเด็กท้ายครัวล้างจาน
อ๋อคอยคอยเก็บจานล้างจานเออ
เก็บล้างจาน
นี่แหละ นี่แหละ
ยังไง
บอกได้เลยนะ
เก็บล้างจาน
พอ พอมีเมียก็ต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละ
อืมใช่ใช่
เก็บบ้านล้างจานซักเสื้อผ้า
มันเหมือนเพื่อนผมคนเลยนะ
เป็นเรื่องปกติ
ชื่อออมเมโซ่ทุกวันนี้เขาก็ทำแบบนี้แหละ
เออเออก็ใช่อ่ะเป็นอ่ะเป็นทาสเมีย
เขาก็ทำ ครับมันก็ดีมันมีความเจริญรุ่งเรือง
เออก็มีทาสหมาทาสแมวเราทาสเมีย
โอ้ย มีอยู่ธาตุหมาธาตุแมวมีธาตุดินธาตุน้ำ
นี่เขาเรียกทาสหมาทาสแมวทาสเมีย
อืม
ก็ขายมาวัตถุดิบนี่ก็จัดเองหาเองหมดเลย
ใช่พอได้ที่ก็ให้เขามาส่ง
อืม
อ่า
เราไปเดินดูก่อนว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่
ขายวันหนึ่งวันลูกค้าวันขายเยอะไหมเส้นกี่โลได้
เส้นเหรอไม่ก็หลายโลเหมือนกันนะรวมๆกัน
หลายโลอ๋อเพราะมันหลายหลายเส้นใช่ไหม
ใช่มันหลายเส้น
มีเส้นอะไรบ้าง
รวมกันคะ
เส้นอะไรบ้าง
เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่มาม่าวุ้นเส้นเจียมอี
โอ้
อ๋อมีเส้น
อาสั่งเลย
ลองลองดูแม็กกี้หน่อย
ตามตามใจ
เอาเอา
เกี๊ยวหมี่เอาอะไรเกี๊ยวหมี่น้ำ basic basic
อ่าอ่าที่ เออเออ
เกี๊ยวหมี่น้ำชามหนึ่ง
แจ๋วเลย
อ๋อมีเบ
หมูลอยมาด้วยหนึ่งแผ่น
มีเบสิกด้วย
นั่น เฮ้ย
เออพูดถึงหมูลอยที่ผมกินหมดแผ่นมาแล้วเนี่ย
นี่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 คุณอ้อม
ทำไมโอ้โห
เอาอีกสักหน่อยไหมคะ
พอแล้วพอแล้วครับ
มัน
นุ่มมากเลยอ่ะกัดแล้วก็
น้องใหม่น้องใหม่
มันนุ่มแล้วก็
น้องใหม่ของร้าน
อืม
อ๋อ
อ่าเพิ่งเพิ่งเปิดตัวมาประมาณเกือบสองเดือนเดือนกว่าๆก็โอเคค่ะสิบบาท
อ๋อเพิ่ง ผลตอบรับเป็นไง ลูกค้าก็ ลูกค้าก็โอเคเออก็บอกว่าท่านที่ผ่านมาในซอย
ลูกค้า ค่ะ
อ่า
เพชรเกษมสี่สิบแปด
เพชรเกษมสี่แปดคือซอยวัดจันทร์น่ะผม
อ่า
ร้อยกัน
ติดปากเรียกซอยวัดจันทร์
ปัก
เพชรเกษมสี่สิบแปดแยกสิบสี่ค่ะ
ใช
อืม
อ่
่
สิบสี่ก็
า
ค่ะ
คือซอยไหน
คือฝั่งนี้
ซอยสวนมะพร้าวซอยสวนมะพร้าวเนี่ย
อ๋อ
ก็อยู่ฝั่งนี้
ใช่
แต่ฝั่งนู้นมันชุมชนจันทรังสี
ค่ะ
แยกสิบห้า
อ่าเป็นไอประธานชุมชนใช่ไหม
กรรมการชุมชนด้วยนะเนี่ย
อ๋อคณะกรรมการค่ะ
กรรมการ คณะกรรมการอ๋อเวลาคนในชุมชนต่อยกันแล้วก็เป็นกรรมการคอย
อ๋อ
อ๋อ
ห้าม
ไม่ได้
ใช่ใช่
ได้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 
อันนั้นมันมวย
แล้วกรรมการไง
เป็นคณะกรรมการ
คิด
เป็น
ของชุมชนจันท
ว่ากรรมการจะทำอะไรอ่ะ
เพราะเป็นคณะกรรมการชุมชนในรังสีจิตอาสาเพราะ
รังสี
อืม
ว่าเงินกรรมการเงินของชุมชนไม่มีเงินเดือนนะ
อืม
มันต้องด้วยใจรัก
อืม
แล้วก็ต้องการช่วยเหลือสังคม
อืม
ช่วยเหลือคนที่อยู่ในชุมชน
อืมได้
อ่า
ที่ขาดแคลน
แค่มีน้ำค่ะ
สวัสดิการไม่เข้าไม่ทั่วถึงในนี้ต้องผ่านกรรมการชุมชนทั้งหมด
อืม
ได้
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยคนเฒ่าคนแก่เจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
ป่วยติดเตียงอันนี้คือหน้าที่ของกรรมการชุมชน
ต้องดู
และประธานชุมชน
อืม
อันนี้เกาเหลาเย็นตาโฟอันนี้เพิ่งมาใหม่ๆ
เกี๊ยมอี
เกี๊ยมอีเป็นไงเป็นไงคุณน้อมลอง
พี่หมือ
ไม่ไม่ไม่
ลองดูหน่อย
ให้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 เขาดูก่อนว่าเนี่ยสีสันนะฮะเป็นน้ำใสและดูเส้นเนี่ยก็เหมือนลอดช่องลอดช่องไทยใช่ไหม
อืม อ่า
อืม
<laughs> นี่ใส่หมู
เส้นเอ๋เส้นเอ๋
ใส่ตับใส่เครื่องในมีลูกชิ้นที่สำคัญในทีเด็ดที่นี่สิบบาทเท่านั้น
อืม
ใหญ่มาก
เอาง่ายๆใครเข้ามาในซอยวัดจันทร์เนี่ยพอเลยวัดจันทร์เข้ามาจากเพชรเกษมนะเข้ามาพอเลยวัดจันทร์เข้ามา
อืม
แล้วก็อยู่ขวามือเลยเข้ามาไม่ไม่ไกลกี่เมตรได้จากวัดจันทร์มาเนี่ย
นะ
มัน
ห้าร้อยเมตรใช่ไหม
ไม่เกินเกิน
ถึงไหม
เออ
เกิน
เกินนะ
ประมาณเนี้ย
ประมาณโลนึงอ่ะจากซอยปากซอยนะจากปากซอยมานี่
ไม่ถึงถึงเหรอ ถึงโลไหม
ไม่ได้จากวัดจันทร์เนี่ย
โลโล
ไม่ใช่จากวัดจันทร์
จากวัดจันทร์มา
ประมาณสามร้อยเมตรอ่ะ
ประมาณห้า ไม่เกินห้าร้อยเมตรอะ
อืมไม่เกิน
อืม
ถ้ามานั่งกินได้นะครับร้านเล็กๆแต่ทีเด็ด
อืม
มากๆและถ้าเกิดใครมาแล้วไม่สั่งหมูเด้งกินนะ จะผิดหวังทั้งชีวิตเลยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สั่งกิน
ใช่
ใช่
ตังแค่สิบบาท
เหมือนมาไม่ถึง
เออเหมือนมาไม่ถึงน่าอร่อยจริงๆ
ความคิดที่เรามีหมูเด้งนี่ของใครความคิดใคร
ความคิดแม่ค้าอยากแบบว่า
มันมีอะไรจุดประกายเราคิดต้องมีพิเศษขึ้นมาอีกเสริม
ก็อยากอยากทำว่าเอ๊ะ อะไรเสริมขึ้นมาให้มันดูแบบน่ากินนิดนึงอ่าเพิ่มขึ้นมา
อ๋อเพิ่มขึ้นมาเพิ่ม <coughs> คอยดูเหอะมีหมูเด้งแล้วถ้าขายต่อไปอีกไม่กี่ปีต้องมีอะไรเพิ่มมาอีก
ใช่
ใช่
แต่ตอนนี้เพราะว่าอ่าแม่ค้าถ้าคนที่ชอบทำกับข้าวทำของกินอ่ะเขาจะมีอะไรแตกขึ้น
อืมเขาเรียก ไอ
มีไอ
มาตลอดเออแบบ
เดียใส่ใจ
เขาเริ่มทำทำแล้วเบื่อเบื่อเฮ้ยลองเอานี่มาผสมไอ้นี่ทำไอ้นี่นี่ผสมไอ้นี่ปุ๊บเอากินปุ๊บอ่าตาย
เฮ้ย อร่อยดิ
อร่อยเลย
เออตายหน่อยตายด้วยความอร่อย
ตายใจไงเอออร่อยจังเลย
อ๋อ นี่จริงทุกทีเนี่ยร้านนี้นะ ผมเคยมากินเนี่ยจะมีเอ่อน้ำตกด้วยนะ
เฮ้ย
ลูกชิ้นหมูน้ำตก
น้ำตกไม่ได้ทำหลายปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อเลิกทำไปนานแล้ว
ค่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เลิกค่ะ
อืมเพราะ
แต่ว่ามันเหมือนยอด
เพราะว่า
กำไรน้อย
ขายมันยอดขายมัน drop ลง วัตถุดิบมันแพงคนมันหายไปช่วงโควิด
อืม
มันก็เลยไม่สามารถจะเอามาขายรวมกันได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเอามาขายรวมกัน น้ำใสเย็นตาโฟต้มยำน้ำตกอ่ะมันครบแล้วต้นทุนมันสูง แล้วมันออกไม่หมด
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นเราติดลบ
อ๋อ
พอเราติดลบปุ๊บเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาอะไรออกอ่ะอะไรเอาจะอะไรออก
เอาทางหนึ่งอืม
เอาเมนูไหนไว้
ดี อ่า
จะเอาน้ำใสหรือน้ำตก
อ่าแต่ถ้า
อืม
จะให้เลือกก็เนี่ยเลือกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะติด
น้ำตก ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าพอมันมาลงมาปุ๊บ เด็กก็ไม่สามารถจะกินได้ เพราะเด็กไม่ชอบกินน้ำดำๆมันก็เลยว่าอันนี้ดีกว่าคล่องกว่า
อืม อืม
ก็เลยเลือกอันนี้
แต่ลูกค้าก็เข้าหมุนตลอดเลยนะ
ใช่ทั้งวัน
หมุนตลอดเลยเจ๊แมวบอกว่าวัตถุดิบนี่เลือกซื้อเองไปซื้อเอง
ใช่ทั้ง ค่ะ อ๋อแล้วเลือกเลือกไว้ก่อนว่าเราจะเอาร้านเนี้ยร้านเนี้ย
อ๋อร้านร้าน
อ่า
อืม
ประจำ
ใช่ แล้วเราก็จะให้วินมอเตอร์ไซค์มาส่ง
อ๋อครับ
อืม
ใช่ เส้นก็ร้านเนี้ยประจำร้านเนี้ยเราก็สั่งสั่งแล้วเขาก็จะเอาไปให้วินวินก็จะมาส่งที่ร้าน
อ๋อจะมีจะมีรถรับส่งประจำแต่ว่าคือร้านประจำวัตถุดิบประจำเพราะว่าทุกอย่างมันโอเคอะรสชาติและกลิ่นได้หมดเลย
ใช่จะมีประจำใช่ประจำใช่ใช่
แล้วก็ไปจ่ายตลาดตอนกี่โมง ไปซื้อไอ้พวกเนี้ย
ไม่ ไม่ก็สั่งไปตั้งแต่กลางคืนก็ถึงเวลาวินวินก็มาส่ง
อ๋อ
อ๋อเช้าไงก็เช้า
วินจะเป็นคนมาส่งเราก็ส่งไลน์ไปว่าเราจะเอาอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
สั่งไปแล้ว เขาก็รับ
โอ้ยเดี๋ยว
ออเดอร์ไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้มันสะดวก
เดี๋ยวเออเดี๋ยวนี้เขาส่งไลน์แล้ว
ใช่
เออสะดวกขึ้นเยอะมากเลยนะ
ถึงเวลาเราก็โอนเงินให้เขาแค่นั้นจบ
อืมไม่ต้องไปจ่ายตลาดเอง
ได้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 เปิดแอปไหมไม่ได้เปิดใช่ไหม
เมื่อก่อนอ่ะเปิดพอโทรศัพท์เจ๊งก็เลยไม่ได้กู้มาก็เลยปล่อย
ปล่อยเลยใช่ไหม
ใช่เพราะบางทีมาเที่ยงชนกันเรารับไม่ไหวอ่ะ
ไม่ใช่ชนกันอย่างเดียวแอปมาก็เร่งจะเอาไป
อืม เละเออ
เออมันมัน
ใคร
ได้
มันไม่
รอ
ลูกค้าก็รอ
ได้อ่ะมันเคยมาชนกันแล้วมันไม่ได้อ่ะมันมันเกินกำลังอ่ะมันก็เลยปล่อย
หลายร้านนะ หลาย หลายหลายหลายร้านร้านค้าเนี่ยหลายร้านเลยที่แบบ ลูกค้าในร้านกับแอป รับของ
มันก็จะ
พวกอ่าไรเดอร์แล้วมาชนกันอ่ะเยอะ
ใช่มันชน
อ่า
เยอะจนจนเขาต้องต้องเลือกนะ
เที่ยงไงแล้วมัน มันไม่ไหวก็เลยเลือก
ไม่งั้นโอ้โหรวมทีรอทีครึ่งชั่วโมงแล้วก็คนที่สั่งที่บ้านอีกกว่าจะไปถึงอีกสั่งข้าวทีพักเที่ยง
ใช่ใช่ ใช่
ทำงานบ่ายโมงพอพักเที่ยงบ่ายโมงข้าวไม่มาเลย
โอเค อ้าวใช่ไหม
อืมความอร่อย
เดี๋ยวต้องทำงานแล้ว
แต่มานั่งกินที่ร้านก็ต้องมาทานที่ร้านไม่สะดวก
อ่าสู้มากินที่ร้านดีกว่าใครสะดวกอยู่แถวนี้นะครับในซอย
สะดวก
เพชรเกษมสี่แปด
เพชรเกษมสี่สิบแปดนะครับเข้ามาเลยแยกสิบสี่นะครับตรง
แยกสิบสี่
ถ้าจำจำจำซอยเพชรเกษมสี่แปดไม่ได้ก็จำอายุพี่แมว
อ่าเพราะว่าอายุสี่สิบแปดนะฮะ
สี่สิบแปด
เออเว้ย
เออ
ก็เดี๋ยวปี
แม่มาเอ่ย
ปีหน้าก็จะย้ายไปอยู่ซอยสี่สิบเก้า
เพราะเพราะอะไร
เพชร
เพราะเจ๊แมวอายุสี่สิบเก้า
อืมเขาไม่ย้ายร้านนี้เขาอยู่ยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปี
เพชรเกษมสี่สิบแปดแยกสิบสี่
ร้านนี้มีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อโทรมา
เตรียมของ
มีค่ะศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่สี่หนึ่งแปด
สั่ง
อ่าจับกันนะครับ
ค่ะ เจ้แมวก๋วยเตี๋ยวยุคประหยัด
อ่ะก็พวกผมนะครับพวกผมเนี่ยปล่อยแก่ออนทัวร์
อืมอืม
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเจ๊แมวมากที่ให้โอ้โหทำสิ่งดีๆให้กับชุมชนนี้หรือ
ค่ะ
ครับ
คนย่านนี้ นะครับได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยราคาถูก
อร่อยอร่อย อืม
ค่ะ
ฝากในจิตใจอาสาด้วยนะ
อืม
งานวันแม่
อืม
งานอ่าสิบสองสิงหามหาราชินีนี่ทำก๋วยเตี๋ยวแจกฟรีนะ
ครับ อืม
สิบสามตุลาแต่ปีนี้ไม่ได้แจกเพราะเศรษฐกิจมัน
สิบสามตุลานี่ก็แจกทุกปี
วันเด็กนะวันเด็ก
มันไม่ค่อยดี
วันเด็กก็แจกทุกปี
นะฮะ
ก็เลย
ทำแจกฟรี
เว้นไปปีหนึ่งปกติอะแจกทุกปี
แจกทุกปีนี่นี่นี่ต้องเจ๊แมวขวัญใจคนจน
อืม แจกแจกที่ไหนตรงนี้ป่ะ
ที่นี่ที่ร้านเนี่ยแจกก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ เออเฮ้ยงั้นเดี๋ยวไอ้วันเด็กอะไรเงี้ยเราไม่ต้องรับงานดีกว่ามากินก๋วยเตี๋ยวกัน
อ่าแต่งชุดนักเรียนมาด้วยนะ
ได้
ฮะ
แต่งชุดนักเรียนมาด้วย
เออโอ้โหชุดนักเรียนแพงกว่าค่าก๋วยเตี๋ยวอีกนะแม่หาซื้อกิน อ่ะขอบคุณเจ๊แมวนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับอ่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไอ้ใครก็ไปขายของเถอะเพราะว่าลูกค้าลูกค้ารออยู่ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ครับรายการ ploikae ontour
อืม
นะวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
อืม
นะครับแต่ก่อนจะจากไป
อืม
นะสิ่งดีๆที่เราได้เดินทางไปในที่ต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา
อืม
นะครับก็คืออู่วิภาวดีท่าพระเซอร์วิสนะครับก็บริหารงานโดยเฮียสิทธิโชคสุมณีงามนะเรามีใบเคลมหรือจะทำสีรถตัดผุอะไรเนี่ยเข้าไปปรึกษาได้นะรถโดนชนมาประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสามนะไปปรึกษากับเฮียสิทธิโชคสุมณีงามได้ นะแล้วก็ยังมี
ผลิตภัณฑ์เสริมท่านชายอัพอัพ
นี่กินแล้วก็ปี้กระเป๋ากระเป๋ากระปี้
อืม ฮะ
นะอายุเท่าไหร่หกสิบเหลืออายุยี่สิบ
นั่น
อ่าแล้วถ้ากินเข้าไปนะ
กระฉับกระเฉงกระทุ่มกระชวย
สุภาพบุรุษทานได้สุภาพสตรีก็ทานได้
อัพ ทานได้
แค่ต่ำต่ำลูกหมาก
นะครับ แล้วก็
จะป้องกันต่อมลูกหมากโต
อืม โตด้วยโอ่
นี
มะเร็งต่อมลูกหมากป้องกันได้
นะค้รับ
เบาหวานก็ช่วยนะ
เบาหวานก็ด้วยนะ
นี่เนี่ยเนี่ยกินอย่างนี้เป็นเบาหวานเนี่ยอย่างนี้ทานได้นะครับอย่างคุณออมเนโซนี่
เยอะไหม คน คนกินเป็นปะ
ได้เลยนะแล้วก็ยังมี
แล้วก็ หา
คาเค
ทางที่
กะทิ
ชินี่
หมึกเบรกแตก
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีปลาอีกอะไรนะมาล่า
อ่าครับ
เดี๋ยวนี้มีหมึกกระตอยด้วยนะหมึกกระตอย
รสรสมาล่า หมึก
มีกระต่อยเคลือบสามรส
มามาใหม่
น่ะ
ครับ
อืม
อืมหมึกกระตอยอร่อยมาก
เฮ้ยผมทานแล้วอร่อยมาก อืม
นะแล้วถ้าไปพุทธมณฑลสายห้านี่อย่าลืม
ร้านไหน
อ้าว My Dear Restaurant คาราโอเกะ
โอ้โห
นี่สถานที่ โอ อาร์
น่า
นะครับแล้วก็ถ้าไปแม่กลองนี่ผ่านไปแม่กลองเลยหาที่พักแบบทันสมัย
อืม
นันทชาติ
สะอาด นันทชาติริเวอร์วิวรีสอร์ท
สุทธาลิเวอร์วิว
โอ้โห
นี่
บ้านพักกุฏิ
บ้านพระครูติอยู่ใกล้ๆกันเลย
อืมอาหารอร่อยไหมครับ
อ่า คาเฟ่พระเครื่องแห่งเดียวในแม่กลอง
ไป
เหรอ
ใครอยากดูพระเครื่องส่งเมื่อพาครอบครัวไปได้เลย
แน่
บุตรหลานเอาไปได้เลย
อืม
อ๋อที่นั่นมีทั้งอาอาหาร
นี่ไงนี่ถาม
อาหารหลายๆอย่าง
บอกว่า
อร่อย
ถ้าโซนแม่กลองนะไปตรงนั้นไม่ผิดหวังเลยบ้านพระกุฏิอาหารก็อร่อยแล้วก็
ครับ อ่ะ
ที่
นาตา
นันทชาติ
ครับ
ริเวอร์วิวรีสอร์ทก็อยู่ใกล้ๆกัน ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วย ploikae ontour วันนี้ต้องขอบคุณเจ๊แมวไปละเขาเลยรีบขายของลูกค้าเข้าอีกเต็มเลย
ครับ เดี๋ยวอีพีหน้าเราไปไหนติดตามกันแล้วกัน
แล้วก็ขอบคุณคุณทศพลเชิญยิ้ม
คุณทศพลเชิญยิ้ม
ครับขอบคุณ
นี่
ทุกคนบอกมาว่ามาดูร้านนี้ร้านนี้เขาเพื่อคนจนจริงๆขายถูกแล้วก็
มากครับ
สามสิบบาทแต่ดูนี่ดูถ้วยนะครับประทานโทษนี่
โอ้
อลังการงานสร้างวันนี้ผม
ใหญ่
ออมิโซเชิญยิ้ม
ครับผมมิตรไฮเก้นเชิญยิ้ม
ผมนกแก้วขำกิ้งคร
เชิญยิ้มนะ
ครับ
เออเจ้าเจ้าเจ้าจะวิ่งเชิญยิ้มครับ
รับเชิญครับทศพลเชิญยิ้มครับ
ไม่ต้องบอกไม่มีใครอยากรู้หรอกอ่ะ
นะเออเอาสักนิดนึง
อ่าโอเคเพื่อนโอเค
เออโปรโมทตัวเอง
เอาพวกเราไปกันก่อนนะครับขอกินต่อสักจานอย่าว่างี้งี้เลยสวัสดีครับ
อ่า ครับผม สวัสดีครับ